สวัสดีครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Navadety นะครับผม Navadet Y ไม่ใช่ Navadet เพราะว่า <laughs> วันนี้จริงๆเคย commit คนเอาไว้เมื่อนานมากมาแล้ว ว่าจะทำการรีวิวในส่วนของ นาฬิกาที่ใส่อยู่เป็นประจำนะครับผมก็ต้องออกตัวก่อนว่าปัจจุบันนี้มีนาฬิกาอยู่ 2 เรือน ซึ่งเรือนแรกก็คือตัว IWC Portofino นะครับ ก็เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดู ซึ่งเรือนนั้นก็มี history ของมันเนาะ แต่เอาไว้ก่อน เอาไว้รอบหลังแล้วกัน เพราะนั้นซื้อมานานแล้ว น่าจะประมาณ กี่ปีวะ อายุประมาณ 23 24 7-8 ปี อ่ะแล้วก็เรือนปัจจุบันที่เพิ่งซื้อมาใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็คือ ตัวที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็ ตัวนี้อยู่ในกล่องสีทองอร่าม ทีนี้ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเป็นคนที่ จะซื้อนาฬิกาเวลาที่มีโอกาสพิเศษนะครับ ก็สำหรับ น้องคนนี้ ก็ซื้อเพราะว่าโอกาสพิเศษก็คือ ตอนนั้นตัว IWC อะครับต้องเอาไป service พอดี ก็เป็นช่วงที่ไม่มีนาฬิกาที่ดีใส่ ก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ประจวบเหมาะกับการที่ว่าเพิ่งย้ายงานไปทำงานที่หนึ่งก็คือที่ที่แล้วเนาะไม่ใช่ที่ปัจจุบัน แล้วก็ เหมือนเป็นครั้งแรกในชีวิตในการทำงานที่แบบ มีความเป็นเจ้านายอะครับผมก็คือเป็นครั้งแรกที่มีลูกน้องจริง ๆ จังๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อนาฬิกาตัวนี้มาใช้ เพราะว่า ตัวนี้บอกตามตรงว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ฝันว่าอยากจะได้มาตั้งแต่เรียนจบ ตีคู่มากับน้อง Juste un Clou ของ Cartier ที่เคยทำรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือกล่องอลังการมากสีทองอร่าม เป็นกล่องกระดาษเป็นกล่องนอกเนาะ แล้วก็เปิดออกมาฟึบก็จะมีอีกชั้นหนึ่งซึ่งอันนี้สามารถแตกออกมาได้ คือพวกนาฬิกามันจะมีความหรูหราของกล่อง มาก ๆ แล้วก็จะมีการ์ดนะครับผมก็เขียนว่าชื่อแบรนด์ Jaeger-LeCoultre แล้วก็บอกวันที่ซื้อ อันนี้ซื้อตั้งแต่วันที่ 27 เดือน 1 ปี 2019 ก็ประมาณเกือบ 2 ปีแล้ว แล้วก็บอกรุ่นนะครับผมว่าเป็น Reverso หรือว่า Reverso Classic Size Large แล้วก็มีตัว reference number serial number ต่างๆ นะครับผม ส่วนตัว warranty ตอนนี้สำหรับ บ้าน Richemont ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อะไรอะ JLC Jaeger-LeCoultre หรือว่า Cartier Van Cleef and Arpels หรือว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่อยู่ในบ้าน Richemont เนี่ยเขาจะยืดระยะเวลาการรับประกันนาฬิกาเป็น 8 ปี ซึ่งก็จะประหยัดค่า service ไปได้เยอะ ซึ่งเดี๋ยวต้องมาคุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องค่า service fee เป็นสิ่งที่คนจะต้องคำนึงจริง ๆ จัง ๆ มาก ๆ เหมือนกัน แล้วก็ในกล่องกระดาษข้างในก็จะมี ตัวเป็น leaflet อันนี้น่าจะเป็น My JLC อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็มี โอ้ราคาแต่ราคาไม่ได้เขียนนะ ตอนนั้นราคามัน 320,000 บาท แต่ว่าปัจจุบันมันมีการปรับราคาลงมานะครับผมเป็น 299,000 บาท ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก เพราะว่าตอนนี้ในเว็บไซต์ Official ของแบรนด์ Jaeger-LeCoultre เนี่ยมีราคาไทยบาทเรียบร้อยแล้ว คือก่อนหน้านี้ในบ้าน Richemont หรือว่าจริงๆแบรนด์นาฬิกาหรูทั้งหมดเนี่ยมันมีราคาไทยบาทในเว็บไซต์เว้ย อย่างเช่น Patek Philippe ก็มี หรือว่า Vacheron Constantin ก็มีอะไรแบบเนี้ย จริงๆโอเมก้ามี ชื่ออะไรอ่ะ อีกอันหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ส่วนใหญ่มันจะมีหมด แต่ว่าก่อนหน้านี้ตัว JLC ขอเรียกสั้นๆเนาะมันไม่มี วันนี้เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้หาข้อมูลมา พอดีเขาเพิ่งอัปโหลดราคาไทยบาทเข้าไป ก็ เดี๋ยวจะ insert ให้ดูเนาะว่าหน้าเว็บมันเป็นยังไง แล้วก็บอกราคายังไงบ้าง แล้วก็ในกล่องนี้มันจะมีตัว อันนี้เข้าใจว่ากล่องตัวนี้เป็นกล่อง Universal ซึ่งปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่ปัจจุบันสิ ซึ่งไอ้ตรงรูตัวนี้ครับ มันจะเอาไว้ใส่เหมือนเป็นอารมณ์เป็นไขควง เอาไว้สำหรับจิ้มนาฬิกาที่มันมี complication ต่างๆ อย่างเช่นแบบannual calendar หรือว่า perpetual calendar ซึ่งเรือนที่ผมใช้มันไม่มี มันก็เลยไม่ได้ใส่อะไรมา ก็จบไปสำหรับกล่องการ์ดแพ็กเกจต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดู กล่องจริงๆของมันดีกว่า ซึ่งนาฬิกาอยู่ตรงหน้าเนาะ พอเปิด <laughs> เสียงดังมาก อันนี้คือกล่องจริงๆก็มีความ แข็งแรงมากๆนะครับผมสีทองอร่าม ข้างล่างก็เป็นบุกำมะหยี่ กล่องมีความหรูหรามากๆ ก็สมราคาของแบรนด์แล้วก็ราคาของสินค้านะ พอเปิดออกมาฟึบ ก็จะเป็นเหมือนเป็น stand เอาไว้สำหรับโชว์นะครับผมก็เขียนชื่อแบรนด์ไป Jaeger-LeCoultre ให้ feeling เหมือนเป็นหนังนุ่มๆนะครับผม ก็มีความนุ่มมาก แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่เสียบนาฬิกานะครับ ก็ไม่มีอะไร ข้างล่างก็เป็น feel หนังนุ่มๆเช่นเดียวกัน สำหรับตัว packaging ก็จบไปเนาะ โอ้ หนีบมือ เจ็บอะ โอเค ต่อไปก็มาดูที่ตัว Product ก็อย่างที่บอกว่ามันก็คือตัว Jaeger-LeCoultre Reverso Size Large นะครับผม อันนี้ต้องเล่าประวัติของนาฬิกาตัวนี้ก่อน มันเป็นนาฬิกาทรงเหลี่ยม เดี๋ยวจะมีการ insert details ใกล้ๆให้ดูเนาะในท้ายคลิปแล้วกัน เพราะว่า แบบขอสารภาพว่าทำอะไรเงี้ยไม่เก่งเลย อันเนี้ยมัน จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ปี 1930 ครับ เมื่อกี้เพิ่งเปิดข้อมูลก่อนมาทำรีวิวให้ดูเลย ว่ามันมีการ challenge มาว่าแบบเฮ้ยตอนช่วงนั้นนะเหมือนทหารอังกฤษอะครับ ไปเป็น เหมือนเขาเอาอินเดียไปเป็น colony ใช่ไหม ทีนี้เสร็จปุ๊บ ที่นู่นน่ะเขาชอบเล่นกีฬาโปโล เขาก็อยากจะได้นาฬิกาเรือนหนึ่งที่แบบ เป็นนาฬิกาหรู ที่สามารถใส่เล่นกีฬาโปโลได้ โดยที่มันไม่ damage ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเนาะไม่แน่ใจเมื่อก่อนอาจจะยังไม่ได้เป็น sapphire เหมือนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไป challenge แบรนด์ขึ้นมา ซึ่งแบรนด์ก็เลยคิดค้นตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งในตัวแรกครับผม ตัว Reverso เหตุผลที่ชื่อ Reverso เพราะว่าเนี่ยอย่างมาก่อนก็คือพอ challenge ปุ๊บเขาได้ทำสิ่งนี้ขึ้นมา ด้านนี้ดีกว่า ด้านที่ตกอยู่ตรงข้ามกับ ไอ้นี่นะครับผมตัวเม็ดมะยมเพื่อ flip ขึ้นมาแล้วก็ flip อันนี้ก็จะมีอีกหน้าหนึ่งแต่ว่าตัวแรกที่ออกมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นเคส stainless steel ทึบเลย เพื่อเอาไว้ป้องกันเวลาเล่นกีฬาโปโล ก็คืออย่างฉันยังอยากใส่นาฬิกาอยู่ แต่ว่าฉันไม่อยากจะดูเวลาแล้ว ฉันแค่ อยากจะป้องกันมันเฉยๆพอเล่นเสร็จก็ flip กลับมานะครับ ซึ่ง มันก็ประสบความสำเร็จมาถล่มทลายจริงๆ 1930 ปัจจุบัน 2020 ใช่ปะ เออ ก็ประมาณ 90 ปีละ เกือบ 100 ปีละสำหรับดีไซน์แบบนี้นะครับผมก็จะมีหลาย ๆ ไซส์ จะมีทั้งไซส์ของผู้หญิง มีทั้งฝังเพชร มีทั้งไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ของผู้ชาย ซึ่งอันนี้เป็นไซส์ large ก็คือเป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็มีทั้งเป็นเรือนทอง หรือว่ามี complication มากมาย ตัวนี้ก็มี complication หนึ่งอย่างก็คือตัว GMT เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ทีนี้ขออนุญาตเทียบเข้าใกล้นิดนึง ก็ให้ดูหน้าปัดคร่าวๆนะครับผม แสงเข้า โอเค ตัวนี้หน้าปัดของฝั่งหลักเนี่ย ฝั่งแรกเนี่ย ก็จะเป็นปกติก็คือ เป็นเวลานะครับผมหน้าปัดเป็นสีเงิน ส่วนเข็มเนี่ยเป็น blue steel ส่วน detail เนี่ยเดี๋ยวค่อย insert ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ blue steel เขาบอกว่ามันก็คือการเอาเหล็กไปเผาในความร้อนมากๆ จนกระทั่งมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ก็คือไม่ได้paint สีเข้าไปเป็นสีธรรมชาติของเหล็กที่โดนความร้อน แล้วก็มีเข็มวินาทีนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวไขลาน ก็คือทุกเช้าเนี่ยต้องมาไข ซึ่งสามารถเก็บพลังงานได้ 48 ชั่วโมง ก็ประมาณ 2 วัน แต่ว่าส่วนตัวไขลานทุกเช้า ส่วนในหน้าที่ 2 นะครับฟึบ flip มา หน้านี้จะเป็นสีดำแล้วก็จะเขียนคำว่า day and night มันจะโฟกัสไหมถ้าจิ้ม เขียนใหม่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  เอ้ย sorry ไม่ได้เขียน day and night เขียนว่า travel time ก็คือเป็น ฟังก์ชันของ GMT ก็คือบอกเวลาของประเทศที่ 2 ซึ่งรุ่นนี้ครับผมข้างหน้าข้างหลังเนี่ยจะมีการ synchronize ในส่วนของเข็มยาว ซึ่งจะใช้เข็มยาวร่วมกัน แต่ว่าเข็มสั้นเนี่ยจะมีความ independent ซึ่งกันและกัน โดยที่หน้าหลังเนี่ย จะไม่ได้มีเข็มวินาทีเหมือนด้านข้างหน้าละก็จะมีแค่เข็มนาทีและเข็มชั่วโมงนะครับผมส่วนไออันข้างล่างตัวเนี้ย มันจะเป็นการบอกระบบกลางวันกลางคืน ก็คือเป็นระบบ 24 ชั่วโมงสำหรับสมมุติเราเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งเนาะยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เวลาหลัก ตอนนี้เวลา4 ทุ่มประมาณเกือบ4 ทุ่ม 20เออเกือบ4 ทุ่ม 25 นาทีเนาะ สมมุติเราไปประเทศเกาหลี ซึ่งประเทศเกาหลีจะ เร็วกว่าเรา2 ชั่วโมง เออ เราก็ตอนนั้นที่เกาหลีก็ควรที่จะเป็นประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมครับ สังเกตว่าตัวนี้ข้างบนอ่ะมันจะมีสลักอยู่ ซึ่งสลักตัวนี้เอาไว้สำหรับ ปรับเข็มสั้นของด้านข้างหลังนะครับผม ผมก็ ดึงสลักตัวนี้ปุ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็คือเวลา ประมาณเที่ยงคืน20สมมติเราอยู่เกาหลีเนาะ ส่วนตัวข้างล่างตัวนี้เข็มก็จะชี้ไปที่ เลข 24 เพื่อเป็นการบอกว่ามันคือเวลาเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นเที่ยงวันก็จะชี้ที่เลข 12 ข้างบน ก็คือ ด้านสีดำก็คือกลางคืน ด้านสีขาวคือกลางวัน ก็เป็นการบอกระบบกลางวันกลางคืนของ Travel Time ด้วย ซึ่งก็มีความสะดวกมาก แต่ส่วนตัวก็เอาจริงไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรจริงจังขนาดนั้น ส่วนใหญ่เป็นการเปลี่ยนลุคมากกว่า แล้วก็ ในส่วนของ เคสก็จะมีความหนาแน่นมาก ตรงนี้ก็จะมีการลงลาย guilloché นะครับผม ข้างหน้าข้างหลังเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีการ เฮ้ย มัน ไม่ได้เรียกว่า guilloché เนาะ guilloché มันเป็นคล้ายๆเป็น sunburst อันนี้เรียกว่าอะไร Poinçon de Genève เข้าใจว่าใช่ เป็นแบบคล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นหนามๆรูๆคล้ายๆเป็น stud เล็กๆนะครับผมทั้งด้านข้างหน้าข้างหลังก็ ในงานตัวเรือนก็เจ๋งมาก ข้างหลังเนี่ย มี lume ด้วยนะครับ ก็คือมีตัว พรายน้ำแต่ข้างหน้าจะไม่มีตัวพรายน้ำ แล้วก็ตัวนี้ กันน้ำได้ระดับหนึ่งไม่ได้เยอะมาก 3 บาร์ อุ้ย มันมองไม่เห็นเนาะ ก็จะเขียนว่า 3 บาร์ เดี๋ยว detail ค่อยลงชัดๆแล้วกัน แล้วก็ ที่ต้องรู้ก็อย่างนึงก็คือระบบล็อกตัวนี้เป็นแบบใหม่ละ เป็นแบบสีเขียว ซึ่ง ตัว โลโก้ของแบรนด์นะครับ JL เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ละ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเรียบๆ แล้วก็มี JL แอบซ่อนไว้ตรงนี้นิดนึง ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นระบบการปรับสายแบบใหม่ ก็คือจะมีสลักเล็กๆตรงนี้ครับ คือถ้าเราดึงออกมาฟึบ มันก็จะมีการเป็นปรับสายได้อย่างรวดเร็ว ถ้าซื้อสายอะไรมาเปลี่ยนเนี่ยก็ สามารถมีก็จะมีความสะดวกมากๆนะฮะ สะดวกสะดวกสะดวกจริงไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวขูดเป็นรอย โอเค <laughs> ทุลักทุเลไปไหมแล้วก็ตรงสายตรงนี้ อันนี้เป็นสายหนัง alligator นะครับ เป็น matte alligator เป็นจระเข้จริงๆ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นหนังวัว เขียน Jaeger-LeCoultre นะครับ แล้วก็ นี่เขียนว่าเป็น alligator แล้วก็ strap made in France ก็คืออันนี้เป็น detail โดยรวมหลักๆของตัว นาฬิกา ทีนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก มันคือนาฬิกาเรือนหนึ่งอะเนาะ ถ้ามาถามเรื่องความคุ้มค่าว่า ในกำเงิน 300,000 บาททำไมถึงไปซื้อนาฬิกาที่แบบนอกคอกอะไรขนาดนี้ เพราะว่าโดยรวมผมเข้าใจว่าคนไม่ค่อยอาจจะรู้จัก แบรนด์ JLC หรือว่า Jaeger-LeCoultre เท่าไหร่ ก็คือเขาเพิ่งมาเปิดบูติกแบบเป็น Official Boutique ที่พารากอนเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ แต่ว่า ส่วนตัวอย่างที่บอกเนาะ มันเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆ ก็คือเห็นครั้งแรกคือแบบ เออ มันชอบอะ <laughs> มันเท่มาก มันเท่กับการที่แบบว่า เฮ้ย นาฬิกาบ้าอะไรวะ มันมีสองหน้า แล้วก็ มีแล้วก็แบบทุกอย่างมันเป็น mechanic หมดเลย <laughs> สรุปมันง่ายจริงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็นรอย เป็นรอยปะวะ โอเค แล้วก็ ถามว่าคุ้มค่าไหม ก็ต้องมองว่าซื้อนาฬิกามาทำอะไร ถ้าซื้อมาพวกเพื่อ fulfill ในเรื่องของ history ของแบบ watchmaking เนี่ย มันก็คุ้มนะ เพราะว่า JLC เนี่ยมันมีฉายาแบบเป็น watchmakers watchmaker watchmakers watchmakers ก็คือเป็นผู้ทำนาฬิกาให้กับผู้ทำนาฬิกาอีกทีนึง ซึ่งในอดีตเนี่ยเหมือนแต่ละเจ้าเขาก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกัน JLC เขาจะถนัดในการทำเครื่อง ซึ่งเขาเคยทำเครื่องแบบ feed ให้กับ Vacheron Constantin Patek Philippe หรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆ อื่นๆ มากมาย ก็เลยมีความโด่งดัง คือถ้าคนรักนาฬิกาจริงๆ รักเครื่องจริงๆ เนี่ย แบรนด์เนี้ยจะเป็นหนึ่งในใจของคนที่ชอบนาฬิกาจริงๆ แน่นอน แต่ว่าถ้าซื้อมาเพื่อบอก status ในสังคมว่าแบบอยาก ที่จะให้คนรู้จักให้คน recognize ใช้ในการเข้าสังคมก็ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรือเปล่า เพราะว่าคนก็ไม่ได้รู้จักเนาะพูดกันตามตรง เงินจำนวนนี้สามารถไปซื้อ Rolex Submariner ก็แบบ 270,000 280,000นี่ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ หรือไปซื้อแบบ อะไรอะ GMT Master หรือว่าเพิ่มอีกนิดนึงไปซื้อแบบ Patek Philippe Nautilus ก็ไม่นิดนึงเนาะก็เท่าหนึ่งอะไรเงี้ย เออ หรือไปซื้อแบรนด์แบบโอเมก้าอะไรเงี้ยก็อาจจะดีกว่า ถ้าแบบ ไม่ได้ชอบมันมาก ข้อ2 point ก็คือ พอมันเป็นนาฬิกาที่มี complication เนี่ย ค่า service มันจะแพงมาก คือบางทีคนเราอะซื้อนาฬิกาแพงๆมา แล้วก็ลืมว่ามันมีการ service เกิดขึ้น อันนี้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะว่า ตัว IWC เดือนที่แล้วครับ ใส่มาประมาณ 4-5 ปี มันก็จะมีเริ่มเดินไม่ตรงเนาะมันเป็น automatic ก็เลยเอาไป service สรุปแค่เป็น นาฬิกาที่ไม่มี complication ใดๆ มีแค่แบบเดทเฉยๆอะ โห เสียไปเกือบ20,000นะแล้วก็รอของ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย กับการใช้งาน 4 ปี 5 ปี ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ คือทุกคนใช้ไปก็ต้องทำแหละ แต่อย่างเรือนเนี้ย ผมลองเข้าเว็บไซต์ของแบรนด์เขาเนาะเพื่อไปประเมินดูว่าแบบค่า service ของแบรนด์ของตัวเนี้ยทุกๆ 4 ปีอะเท่าไหร่ สรุป 40,000 บาท ทุกๆ 4 ปี เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อจาก Official Store หรือว่า Shop หรือว่าแบบที่บูติกของเขาเลยเนี่ย การที่เราได้ประกันมา 8 ปี มันก็เหมือนเราประหยัดเงินไป 80,000 บาท แต่ว่าจริง ๆ จุดเนี้ย ก็ต้อง concern เหมือนกันเพราะว่า คือนาฬิกาที่มี complication มันแพง service ก็แพง ตัวเรือนมันก็แพง เราพร้อมที่จะดูแลมันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าซื้อมาขนาดนี้เอาจริงๆมันก็เหมือน 10%เนาะแต่ว่าอยู่ดีๆต้องเสียตังค์หลายๆหมื่นแล้วก็รอของนานๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้อง consider นิดนึง แต่ถ้าเป็นพวกเข้าใจว่า Rolex ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้ complication เท่าไหร่ มันก็ดีในการทนทาน แล้วก็ใช้ได้ทุกวันทุกคนก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ service ทุกๆ 10 ปีนะที่เขาการันตีไว้ แล้วก็ค่า service ก็ถูกประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วก็มีศูนย์ service ในไทยอีกอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้อาจจะต้องส่งไปที่สิงคโปร์หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องคำนึงถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้อายุปีกว่าๆก็ยังไม่ถึงเวลา service ของเขาเนาะ ก็ แต่ ก็ถึงเวลาก็ควรจะต้องเอาเข้าไปนะทุกคน มีนาฬิกาอะไรที่บ้านดูดีๆว่าได้เอาไป service บ้างหรือเปล่า เพราะมันก็ เนาะมันก็เป็น fraction ของราคาน้องอะ่ะก็จ่ายไปเถอะ เพื่อจะได้อยู่กับเราได้นานๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ส่วนตัวก็ พอใจมากนะครับ มันก็เหมือนเป็นการ fulfill ความอยากได้ในตอนเด็กๆ ซึ่งจริงๆอันนี้ก็แอบมีเป็น side story นิดนึงตอนที่ซื้อตัวนี้ เพราะว่าตอนแรกอะงบประมาณไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย งบประมาณมีแค่200,000ต้นๆ ทีเนี้ย แต่เราอยากได้รุ่นนี้ใช่ไหม เราก็เลยไปซื้อรุ่นที่มันแบบ มีหน้าเดียวเว้ย คือข้างหลังมันไม่ใช่ อย่างเงี้ย ทีนี้ จังหวะที่เรากำลังจะจ่ายตังค์ใช่ปะ พี่เขาเราก็รับแบบเหมือนพึมพำกับพี่เขาว่า วันหนึ่งนะ ถ้าผมมีตังค์นะ ผมจะมาซื้อแบบสองหน้าเนี่ยเป็นความฝันผมแต่เด็กเลยอะไรเงี้ย พี่คนขายก็บอกว่าเฮ้ยน้องเขาชื่อพี่เจี๊ยบนะครับ อยู่ที่เพนดูลัมตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ใจดีมาก เขาก็บอกว่าน้องถ้าเป็นพี่อ่ะพี่อาจจะยังไม่ซื้อ คือพี่อ่ะเป็นคนขายเนาะพี่ก็อยากจะให้ น้องได้สิ่งที่ดีที่สุด พี่ก็อยากจะขายสิ่งที่ มันก็เขาเรียกว่าราคาสูงที่สุดแหละ แต่ถ้าน้องพร้อมแค่เนี้ยแล้วน้องใจน้องอยากได้สองหน้าวันเนี้ย พี่ยังไม่อยากขายน้องเลยอ่ะ แล้วก็แบบเขาบอกว่าเอาน้องเอาจริง ๆ ชีวิตน้องอ่ะจะมีนาฬิกาหน้าตาเหมือนกันทำไมวะต้องสองเรือน คือเรือนหนึ่งมีหน้าเดียวอีกเรือนหนึ่งมีสองหน้า จะเสียตังค์ทำไมสองครั้ง ก็มี option ว่าข้อหนึ่งถ้าไม่ไหววันนี้กลับไปเก็บตังค์ก่อนเฮ้ยซึ่งแบบโคตร impact อะไรเงี้ย กับข้อสอง ซื้อสองหน้าไปเลย กัดฟันเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวพี่ดูโปรโมชั่นให้ <laughs> ก็เลยบอกงั้นพี่เจี๊ยบครับ เดี๋ยวช่วยดูโปรโมชั่นให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย สรุปก็ได้0% 10 เดือน <laughs> ก็เลยคิดว่าอ่ะ ก็กัดฟันหน่อยละกัน ก็สรุปคิดถูกมากครับ ไม่งั้นก็ต้องตามเก็บไปซื้อ ก็ต้องซื้อสองรอบอยู่ดีเนาะ รอบแรกอีเรือนหน้าเดียวมัน200,000เนาะ อีนี่300,000ก็แบบ500,000เรื่องราวคล้ายๆกับ Cartier เนาะ ไม่ยอมซื้อเพชรแต่แรกดีก็ต้องมานั่งเสียใจอะไรเงี้ย ก็ นั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของตัว Jaeger-LeCoultre ซึ่งปัจจุบันยังใส่สายเข้าไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมก็จะลงรูป details แบบ close up ให้ดูแล้วกันเนาะว่า ตัว craftsmanship ตัวงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วกัน ส่วนถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้ เพราะว่าอาจจะแบบรีวิวนาฬิกาไม่เก่งแล้วไม่รู้จะพูดอะไรมันก็คือนาฬิกา ก็สำหรับวันนี้มาแบบสั้นๆนะครับ ผมรีบๆ ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ ก็อันนี้นะครับเป็น details ของน้อง JLC แบบ close up นะครับผม จริงๆตัวเรือนเนี่ยเขาขัดมาแบบเป็นโคตรจะ gloss gloss มากๆเงาแวบไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือมันเกิดขนแมวง่ายมาก แต่ว่าเวลามองไกลๆก็ไม่น่าจะมีใครเห็นนะ แต่เราเป็นเจ้าของเนาะ มันก็จะมีเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนาะร่องรอยจากการใส่มาประมาณปีกว่าๆมีขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนนี้คือ detail ที่บอกเนาะ เหมือนเขาเรียกว่าลาย hobnails แล้วก็อันนี้เป็นการไขลานก็แบบมันจะมีเสียง กลไกอะไรอย่างนี้ ดูรอบๆตัว ก็จะมีแต่ร่องรอยอารยธรรมนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะในส่วนของพลาสติกออกเลย แต่จริงๆต้องแกะแหละ เพราะบอกว่าเขาไม่แนะนำให้ติดพลาสติกไว้นานๆนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น serial number นะครับ Swiss made อันนี้คือไอ้ระบบนี้ จริงๆมันง่ายเนาะ พออยู่หลังกล้องมันแป๊บเดียวเสร็จเลย แต่อยู่หน้ากล้องมันเกร็ง แล้วก็ อันนี้เป็นระบบเนี้ย secure มาก เพราะว่าตัวของ IWC อันเก่าเนี่ย ผมเคยทำตกพื้น เพราะว่ารีบใส่ แต่อันเนี้ยมันไม่มีทางหล่นเลย เพราะว่าถ้าเราเอาเข้ามือเสร็จปุ๊บมันก็แบบ เนี่ย ยังไงก็ไม่ร่วง มันก็เป็นระบบกำไล แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวแบรนด์นะครับ เขียนไว้ว่าเป็น Jaeger LeCoultre แล้วก็ JL อันนี้ก็จะเป็นการเปิดแบบ ซ้ายที ขวาทีฟึบ ก็จะมีตัวโลโก้ตรงนี้อีกทีนึง เวลาถอดก็ง่ายมากก็คือดึงปุ๊บ แล้วก็ออกเลย อันนี้ก็คือหน้าแรกนะครับผม หน้าที่2อันนี้คือการเราต้องดันในด้านที่อยู่ ด้านเดียวกับเม็ดมะยมนะครับ ผิด จะสอนเขาจะสอนยังทำผิดเลยอะเอาใหม่ เราจะต้องดันด้านที่อยู่ตรงข้ามกับเม็ดมะยม เมื่อกี้ไม่เป็นมุกนะครับผมอย่าซีเรียส ฟึบ น้องก็จะหลุดออกมา ทางแบรนด์เขาไม่แนะนำว่าให้บิดไปสุดแล้วค่อย flip เนาะ ให้แบบอยู่ตรงกลางพอ แล้วก็ flip ขึ้นมา ฟึบ ก็จะมีเสียงกลไกนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีสังเกตก็จะมีเป็นราง แล้วก็อันนี้เป็นกลไกในการปรับตัว GMT นะครับผม งานก็จะดีมากแน่นหนามากตามราคา กลับมาให้แล้วก็เอาใหม่ไว้ตรงกลางฟึบ แล้วก็ดันกลับเข้ามานะครับ คือด้านหลังก็จะมีความสวยในแบบของเขาเหมือนกันเนาะ เห็นไหม จะเห็นไหมว่ามันจะมีรูม ไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันมีรูมแล้วกัน มือก็มันไปอีก อันนี้นะครับที่บอกเป็นระบบ 24 ชั่วโมงเนาะ ก็ตอนนี้ด้านหลังเมื่อกี้ปรับเป็นเที่ยงคืน ประมาณ เที่ยงคืน 35 นาที ตรงนี้ก็เลยชี้ไปที่เลข 24 จะเอนไปทาง ตีหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็เวลาใส่ก็จะมี2อารมณ์นะครับผมก็ ทั้ง ใส่ก็จะเป็นอารมณ์สีดำก็จะเป็นแบบ เท่ๆคูลๆ แต่ถ้าสมมุติจะใส่ด้านสีเงินก็ใช่อีกอารมณ์หนึ่งก็จะเป็นอารมณ์แบบ sophisticate ขึ้นมาหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ปรับเล่นสนุกดี ก็สำหรับ รีวิววันนี้คงต้องจบไปแล้วจริงๆนะครับ มีคำถามติชมอะไรก็บอกได้เนาะ รีวิวนาฬิกาไม่เก่งจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรมาก ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อุ๊ย